เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่คุณบีได้เขียนมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นกับพี่ชายของเธอเมื่อไม่กี่ปีก่อน โดยคุณบีได้เจอกับตัวเองส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องที่พี่ชายเล่าต่อมาอีกที พี่ชายของคุณบีหรือคุณแบงค์ มีแฟนเป็นคนต่างจังหวัด ซึ่งเข้ามาเรียนที่กรุงเทพคนเดียว ทั้งคู่คบกันมาตั้งแต่สมัยยังเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อเรียนจบ แฟนของคุณแบงค์ ซึ่งจะขอใช้นามสมมุติว่าคุณน้ำ เธอก็ตัดสินใจไม่กลับไปที่ต่างจังหวัด และจะหางานทำในกรุงเทพ พวกเขาจึงออกมาซื้อผ่อนคอนโดอยู่ด้วยกัน ในตอนที่เรื่องราวนี้เกิดขึ้น ทั้งคู่มีแผนการว่าจะแต่งงานกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังจากเก็บหอมรอมริบเงินได้จำนวนหนึ่งแล้ว ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว คุณน้ำได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด และก่อนจะถึงวันเดินทางกลับ เธอได้หายตัวไปราวๆสองวัน โดยไม่มีใครสามารถติดต่อได้ จนคุณแบงค์เกือบจะไปแจ้งความคนหายแล้ว แต่สุดท้าย คุณน้ำก็กลับมาที่คอนโดเสียก่อน และบอกว่าโทรศัพท์มือถือของเธอพัง จึงไม่สามารถติดต่อได้ เหตุการณ์ทุกอย่างดำเนินไปเหมือนปกติ มีเพียงคุณน้ำที่หลังจากกลับมาก็มีนิสัยเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เช่นจู่ๆก็เลิกเล่นโซเชียลต่างๆ ห้างที่มักไปเดินเป็นประจำก็เลิกไป ถ้าจะออกไปไหนก็ไปเพียงแถวละแวกคอนโดเท่านั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ คุณน้ำค่อนข้างติดโซเชียลและเป็นคนชอบเที่ยวมาก แต่เพราะเธอทำอาชีพฟรีแลนซ์ ซึ่งจะมีบางช่วงที่งานหนักอยู่แล้ว คุณแบงค์จึงไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรมากนัก คิดเพียงแต่ว่าเธอคงต้องการใช้สมาธิในการทำงานเท่านั้น หรือจะเป็นเรื่องที่คุณน้ำแทบไม่กินอาหารเลย โดยอ้างว่าไม่หิวเท่าไหร่ และเครียดเรื่องงานที่ค้างคา ในตอนดึกๆ คุณแบงค์ก็มักจะได้กลิ่นเหม็นหืน ลอยตลบอบอวนอยู่ในห้อง แม้ว่าจะเอาขยะไปทิ้งทั้งหมด จ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดห้อง และถึงขั้นให้ช่างมาล้างแอร์ใหม่แล้ว กลิ่นนั้นก็ยังคงไม่ไปไหน และเมื่อถามช่างแอร์ดูแล้ว ทุกคนล้วนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ทั้งในแอร์ในซอกหลืบ หรือในท่อระบายน้ำ ก็ไม่มีซากอะไรที่จะเป็นต้นกำเนิดของกลิ่นได้ มันทำให้คุณแบงค์รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา จึงโทรไปปรึกษาคุณบี คุณบีเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรทำอย่างไร จึงบอกแค่เพียงว่าในสุดสัปดาห์นี้ จะไปเยี่ยมพี่ชายที่ห้องเพื่อช่วยหาสาเหตุ ในวันเสาร์นั้น คุณบีจึงเดินทางไปหาพี่ชาย ที่ไม่ได้เจอกันมาร่วมเดือน เธอตกใจมาก กับสภาพที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือของคุณแบงค์ ก่อนหน้านี้ผู้เป็นพี่ชาย เป็นคนร่างอวบที่สุขภาพแข็งแรงดี แต่ว่าตอนนี้ คุณแบงค์ดูซีดเซียวจนน่ากลัว ดวงตาก็ลึกโหลดำคล้ำเหมือนคนป่วยหนัก ร่างของเขาผอมแห้งอย่างเห็นได้ชัด คุณบีรู้สึกเป็นห่วงมาก จึงพยายามจะพาพี่ชายไปหาหมอ แต่คุณแบงค์ก็ไม่ยอม และบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรมาก คงเป็นแค่ช่วงนี้ที่รู้สึกไม่ค่อยสบาย เลยไม่ค่อยอยากกินอาหารเท่าไหร่นัก คุณบีจึงตัดสินใจเข้าครัวไปทำอาหารให้ และพบกับคุณน้ำที่นั่งรออยู่ในห้อง เมื่อคุณบีเห็นพี่สะใภ้ก็รู้สึกหนาวหนาวร้อนๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้สึกได้ว่าคุณน้ำมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรที่ผิดแปลก เพียงแค่รู้สึกว่าคุณน้ำคนนี้ ไม่ใช่คนที่เคยรู้จักมาก่อน แต่เธอก็พยายามจะไม่คิดอะไรมาก หลังจากทำอาหารเสร็จ ทุกคนก็มานั่งกินด้วยกัน คุณน้ำเธอแทบไม่แตะอะไรเลย ในขณะที่คุณแบงค์กินไปเพียงไม่กี่คำแล้วก็หยุด แม้ว่าจะพยายามคะยั้นคะยอให้กินอีกเท่าไหร่ก็ปฏิเสธ คุณบีเลยถอดใจ และลงไปซื้อพวกเครื่องดื่มจากร้านสะดวกซื้อด้านล่าง มาตุนเอาไว้ให้แทน โดยคุณน้ำฝากเงินลงไปจ่ายค่าอาหารที่ติดค้างไว้เมื่อวาน ให้แม่ค้าที่อยู่ร้านข้างๆคอนโดด้วย แต่แม่ค้าร้านข้างคอนโดนั้น กลับบอกว่าไม่ได้เห็นคุณน้ำมาตั้งแต่ช่วงวันหยุดยาวแล้ว และครั้งสุดท้ายที่เจอ คุณน้ำก็จ่ายเงินค่าอาหารเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ติดเงินแต่อย่างใด คุณบีตกใจมาก จึงถามซ้ำอีกรอบ และมีแม่ค้าเจ้าอื่นๆมาช่วยยืนยัน ว่าไม่ได้เห็นคุณน้ำมาร่วมเดือนแล้วจริงๆ เธอจึงรู้สึกใจหายว่า เมื่อกลับขึ้นไปบนห้อง และเห็นคุณน้ำยังคงนั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวเหมือนเดิม คุณบีจึงได้รีบเอาของใส่ตู้เย็น และรีบขอตัวออกมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่ได้พูดอะไรออกไป ในวันรุ่งขึ้น เพื่อนของคุณแบงค์โทรมาบอกว่า จู่ๆ คุณแบงค์ก็เป็นลมล้มลงไปกลางห้าง ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ฟื้น คุณบีจึงรีบไปหาพี่ชายที่โรงพยาบาลทันที หมอบอกว่าอาการของคุณแบงค์นั้นน่าแปลกมาก จากการวัดผลเลือดและตรวจร่างกายดูแล้ว ก็พบว่าคุณแบงค์ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรเลย ค่าทุกอย่างยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่กลับมีร่างกายที่ซูบซีดเหมือนคนเป็นโรค ตอนนี้ผ่านมาราวๆสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ฟื้น คุณบีเดินเข้าไปหาพี่ชายในห้อง และก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าคุณน้ำนั่งอยู่ข้างเตียงด้วย มือที่ขาวซีดของเธอกำมือของคุณแบงค์ไว้แน่น คุณบีจึงพยายามหาข้ออ้าง จนสุดท้ายคุณน้ำจึงยอมออกจากห้องไป เธอหันไปถามเพื่อนของคุณแบงค์ซึ่งเป็นคนพามาโรงพยาบาล ว่าคุณน้ำมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ และคำตอบที่ได้ ก็ทำให้เธอขนลุกซู่ เมื่อเพื่อนของคุณแบงค์ บอกว่าเขายังไม่เห็นคุณน้ำเลย และเขาก็ไม่ได้โทรบอกคุณน้ำด้วย เนื่องจากไม่มีเบอร์โทรศัพท์ หลังจากคุณน้ำออกไปได้ไม่นาน คุณแบงค์ก็ฟื้นขึ้นมา และเนื่องจากไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไร หมอจึงให้กลับบ้านได้เลย ระหว่างที่กำลังรอจ่ายเงินอยู่นั้น เพื่อนคุณแบงค์ก็มาเล่าให้คุณบีฟังว่า เมื่อวานเขาไปหาคุณแบงค์ที่ห้อง และเห็นว่าคุณแบงค์หันไปด้านข้าง เหมือนกำลังคุยกับแฟนอยู่ รวมถึงชวนให้เขาคุยกับคุณน้ำด้วย แต่เขากลับมองไม่เห็นใครในห้องเลยนอกจากคุณแบงค์ วันนี้จึงรีบนัดคุณแบงค์ออกมากะว่าจะซักถามเรื่องนี้ แต่คุณแบงค์กลับเป็นลมไปเสียก่อน ในตอนแรกเขาไม่ได้คิดจะบอกใคร แต่เมื่อคุณบีทักขึ้นมาเช่นนี้ เขาจึงตัดสินใจบอก หลังจากขับรถพาพี่ชายไปส่งบ้าน โดยอ้างว่าพ่อกับแม่อยากเจอหน้าแล้ว คุณบีตัดสินใจว่าสมควรจะบอกเรื่องนี้ให้คุณแบงค์รับรู้ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ทำอะไร ในวันถัดมา แม่ก็รีบโทรมาบอกคุณบีว่า จู่ๆในตอนดึก คุณแบงค์ก็ลุกขึ้นมาบ่นพึมพำภาษาประหลาดเหมือนท่องคาถา แม้ว่าทั้งพ่อและแม่จะพยายามเขย่าตัวเท่าไหร่ก็ไม่หยุด แถมยังหัวเราะออกมาเหมือนคนเสียสติ ก่อนจะลงไปชักดิ้นชักงอกับพื้น และเมื่ออาการสงบลง เขาก็จำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ข้าวปลาอาหารก็ไม่ยอมกิน เอาแต่เหม่อลอยและบ่นพึมพำอะไรบางอย่างอยู่คนเดียว คุณบีลองไปสอบถามคนในละแวกคอนโดดู ก็พบว่าแต่ละคน ล้วนให้ข้อมูลแตกต่างกัน บางคนก็บอกเหมือนกับแม่ค้า ว่าไม่ได้เจอคุณน้ำมาร่วมเดือนแล้ว แต่บางคนก็บอกว่าเจอคุณน้ำลงมาซื้อของ หรือเอาเสื้อผ้าลงมาซักบ้าง แต่เธอเดินเร็วมาก จึงไม่ทันได้ทักทายกัน บางคนก็บอกว่าคุณน้ำเคยมาขอให้ช่วยพาเข้าไปในคอนโดหน่อย เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน คุณบีจึงเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของคุณน้ำ และสอบถามจากเพื่อนของคุณน้ำเพื่อสืบหาว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน และในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเธอไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว คุณบีจึงลางาน และออกเดินทางไปยังจังหวัดบ้านเกิดของคุณน้ำทันที ตอนที่เข้าสู่ตัวอำเภอของบ้านคุณน้ำนั้น เป็นช่วงเวลาดึกพอดี เธอสังเกตเห็นว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายเงาคนแอบอยู่ข้างทาง บางครั้งก็รู้สึกเหมือนว่ามีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองอยู่ คุณบีจึงได้แต่รีบขับรถต่อไปอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอมุ่งหน้าต่อไปยังตำบลที่คุณน้ำอาศัยอยู่ ซึ่งตำบลนั้น ถือว่าเป็นตำบลที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว บ้านแต่ละหลังก็สร้างห่างกันพอสมควร ส่วนใหญ่เป็นที่ดินเปล่าหรือที่ดินที่ใช้ทำการเกษตร เมื่อดูจาก จี พี เอส แล้ว บ้านของคุณน้ำ ตั้งอยู่ในซอยลึก ซึ่งค่อนข้างห่างไกลจากเขตชุมชน และแถวนั้นก็มีบ้านเพียงไม่กี่หลังเท่านั้น เมื่อเข้าซอยไปแล้ว ก็พบว่าแทบไม่มีไฟถนนเลย เสาไฟฟ้าก็มีไม่กี่ต้น แถมยังติดติดดับดับเป็นไฟกระพริบ มีเพียงแสงไฟจากรถยนต์ของเธอเท่านั้นที่คอยส่องทาง ทั้งสองฝั่งข้างทางล้วนเป็นที่ดินร้างว่างเปล่า สลับกับบ้านหลังเล็กๆที่กระจายตัวกันอยู่ และส่วนใหญ่ผู้คนก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว ตอนที่กำลังจะเลี้ยวโค้งไปตามถนน เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนก้มหน้าก้มตาอยู่ข้างถนน แต่ถึงผู้หญิงคนนั้นจะก้มหน้าก้มตา คุณบีก็สัมผัสได้ว่า เธอกำลังมองมาที่คุณบีอยู่ และไม่ใช่แค่โค้งแรกเท่านั้น แต่ผู้หญิงปริศนาคนนี้ ยังปรากฏตัวตามทางอีกหลายต่อหลายครั้ง จนก่อนที่จะถึงโค้งสุดท้ายของเส้นทาง ซึ่งนำไปสู่บ้านของคุณน้ำ ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งออกมากลางถนนอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คุณบีตกใจมาก เธอเกือบจะเหยียบเบรกและหักหลบลงข้างทางเสียแล้ว ดีที่เธอนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนบอกว่าหากเจออะไรตอนกลางคืนก็ห้ามหยุดเด็ดขาด เธอจึงกลั้นใจเหยียบคันเร่งให้รถวิ่งต่อไปข้างหน้า ซึ่งปรากฏว่าเธอคิดถูก เพราะตอนที่เธอกำลังจะผ่านจุดนั้น รถของเธอก็ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้ชน หรือเกิดการกระแทกกับวัตถุอื่นเลยแม้แต่น้อย แต่ไม่นานนัก เครื่องยนต์รถของเธอก็ดับลง คราวนี้คุณบีไม่กล้าเดินทางต่อ จึงได้แต่นั่งรออยู่ในรถจนกระทั่งเช้าตรู่ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น และท้องฟ้าเริ่มสว่างอีกครั้ง คุณบีได้เห็นว่าข้างทางเป็นเหวลึก แถมยังเป็นดินเปียกแฉะ ซึ่งถ้าตกลงไปคงเบรกไม่ทันแน่ๆ เธอจึงนึกดีใจที่ตอนนั้นไม่ได้หลบ แต่ในขณะเดียวกัน คุณบีเองก็รู้สึกกลัวยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะแปลว่าผีตนนี้ ถึงขั้นอยากจะเอาชีวิตเธอเลยทีเดียว หลังจากที่เธอลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูอีกครั้ง และพบว่ารถใช้งานได้เป็นปกติ เธอก็เริ่มออกเดินทางต่อไป จนถึงบ้านของคุณน้ำ บ้านนั้นเป็นบ้านหลังเล็กๆกลางเก่ากลางใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากบ้านอื่นๆพอสมควร คุณบีเคาะประตูเรียกอยู่นานก็ไม่มีใครตอบกลับมาเลย ประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกไว้ เธอจึงถือวิสาสะเดินเข้าไป ภายในบ้านมีกลิ่นอับพอสมควร และมีฝุ่นเคลอะเต็มไปหมด คุณบีเดินสำรวจรอบตัวบ้าน จนแน่ใจว่านี่เป็นบ้านของคุณน้ำแน่ๆ เมื่อดูจากข้าวของเครื่องใช้ และรูปภาพที่แปะไว้ข้างฝา สภาพในบ้านดูปกติดี ยกเว้นบริเวณห้องนอนที่มีร่องรอยการต่อสู้ สังเกตดูจากเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่กระจัดกระจาย และผ้าม่านที่ห้อยลงมาคล้ายถูกกระชากอย่างแรง จู่ๆ ก็มีเสียงของตกลงพื้นดังจนเธอสะดุ้ง เมื่อหันกลับไปดู ก็เห็นว่าเป็นเก้าอี้ที่ล้มอยู่หน้าห้องน้ำ เมื่อคุณบีทำใจกล้าเดินเข้าไปทางนั้น เก้าอี้อีกตัวก็ล้มลงมาขวางทางไว้ทันที คุณบีค่อยๆล้วงเอาสร้อยพระออกมาประนมไว้ และสวดมนต์บทง่ายๆเท่าที่จำได้ ก่อนจะก้มลงลากเก้าอี้ออกไปด้านข้าง แล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำ ข้างในห้องน้ำมีเพียงอ่างล้างหน้า ชักโครก และอ่างอาบน้ำเท่านั้น เธอตัดสินใจเดินเข้าไปดูในอ่างอาบน้ำ พิจารณาแล้วก็ฉุกคิดในใจขึ้นมา กระเบื้องที่ปูในอ่าง ดูใหม่กว่าข้างนอกอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อสังเกตความลึกระหว่างข้างในกับข้างนอกหลายรอบแล้ว เธอก็ลงความเห็นว่า อ่างนี้ดูตื้นเกินไป คุณบีรีบกดโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที หลังจากสอบถามกันเล็กน้อย เธอก็เล่าข้อสงสัยให้ตำรวจฟัง ตำรวจจึงให้เธอออกไปรอด้านนอกก่อน ในขณะที่ทางตำรวจได้เรียกคนมาทุบอ่าง หลังจากช่างเข้าไปได้สักพัก คุณบีก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายดังออกมาจากห้องน้ำ